สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Bedtime English อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ สอง แล้ว วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์หมวดหมู่ทั่วไปในชีวิตประจำวันกันเหมือนเคยครับ เพื่อช่วยให้ทุกคนค่อยๆ สร้างคลังคำศัพท์ในหัวมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะกำลังเตรียมตัวนอน ขับรถ หรือทำงานอยู่ ก็สามารถฟังไปด้วยแบบสบายๆ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ Hand สะกด H A N D แปลว่า มือ Wash your hands before eating. ล้างมือก่อนกินข้าวนะ Leg สะกด L E G แปลว่า ขา My leg hurts. ขาของฉันเจ็บ Face สะกด F A C E แปลว่า ใบหน้า She has a beautiful face. เธอมีใบหน้าที่สวยงาม Hair สะกด H A I R แปลว่า ผม I brush my hair every morning. ฉันหวีผมทุกเช้า Eye สะกด E Y E แปลว่า ตา Open your eyes slowly. ค่อยๆ ลืมตานะ Ear สะกด E A R แปลว่า หู Cover your ears. It's loud. ปิดหูไว้เสียงดัง Nose สะกด N O S E แปลว่า จมูก His nose is small. จมูกของเขาเล็ก Mouth สะกด M O U T H แปลว่า ปาก Open your mouth wide. อ้าปากกว้างๆหน่อย Tooth สะกด T O O T H แปลว่า ฟัน Brush your teeth twice a day. แปรงฟันวันละสองครั้งนะ Head สะกด H E A D แปลว่า ศีรษะ I have a headache. ฉันปวดหัว Cold สะกด C O L D แปลว่า หนาว It's cold outside. ข้างนอกหนาว Hot สะกด H O T แปลว่า ร้อน The tea is hot. ชาร้อนนะ Sweet สะกด S W E T แปลว่า หวาน This cake is sweet. เค้กนี้หวาน Salty สะกด S A L T Y แปลว่า เค็ม The soup is too salty. ซุปเค็มเกินไป Happy สะกด H A P P Y แปลว่า มีความสุข She is very happy today. วันนี้เธอมีความสุขมาก Sad สะกด S A D แปลว่า เศร้า He looks sad. เขาดูเศร้า Tired สะกด T I R E D แปลว่า เหนื่อย I feel tired after work. ฉันรู้สึกเหนื่อยหลังจากทำงาน Angry สะกด A N G R Y แปลว่า โกรธ Don't be angry. อย่าโกรธเลยนะ Hungry สะกด H U N G R Y แปลว่า หิว I'm very hungry ฉันหิวมาก Thirsty สะกด T H I R S T Y แปลว่า กระหาย Are you thirsty? คุณกระหายน้ำไหม Big สะกด B I G แปลว่า ใหญ่ That house is big. บ้านหลังนั้นใหญ่ Small สะกด S M A L แปลว่า เล็ก My dog is small. สุนัขของฉันตัวเล็ก Fast สะกด F A S T แปลว่า เร็ว The car is fast. รถคันนี้เร็ว Slow สะกด S L O W แปลว่า ช้า He walks slow. เขาเดินช้า Clean สะกด C L E A N แปลว่า สะอาด This room is clean. ห้องนี้สะอาด Dirty สะกด D I R T Y แปลว่า สกปรก Your shoes are dirty. รองเท้าคุณสกปรกนะ Soft สะกด S O F T แปลว่านุ่ม This bed is soft. เตียงนี้นุ่ม Hard สะกด H A R D แปลว่า แข็ง The chair is hard. เก้าอี้แข็งมาก Friend สะกด F R I E N D แปลว่า เพื่อน You are my friend. Baby สะกด B A B Y แปลว่า เด็กทารก The baby is sleeping. ทารกกำลังนอนหลับ Toy สะกด T O Y แปลว่า ของเล่น He loves his toy car. เขารักรถของเล่นของเขา Ball สะกด B A L แปลว่า ลูกบอล Kick the ball. เตะลูกบอลเลย Door สะกด D O O R แปลว่า ประตู Open the door. เปิดประตูหน่อย Mirror สะกด M I R R O R แปลว่า กระจก Look in the mirror. มองในกระจกสิ Key สะกด K E Y แปลว่า กุญแจ Where is the key? กุญแจอยู่ไหน Bag สะกด B A G แปลว่า กระเป๋า Take your bag. หยิบกระเป๋าของคุณ Watch สะกด W A T C H แปลว่า นาฬิกาข้อมือ I wear a watch every day. ฉันใส่นาฬิกาทุกวัน Shirt สะกด S H I R T แปลว่าเสื้อเชิ้ต He bought a new shirt. เขาซื้อเสื้อเชิ้ตใหม่ Pants สะกด P A N T S แปลว่ากางเกง These pants are too long. กางเกงตัวนี้ยาวเกินไป
Apple สะกด A P L E แปลว่า แอปเปิล I eat an apple every day. ฉันกินแอปเปิลทุกวัน Banana สะกด B A N A N A แปลว่า กล้วย Bananas are my favorite fruit. กล้วยเป็นผลไม้ที่ฉันชอบที่สุด Grapes สะกด G R A P S แปลว่าองุ่น She bought some grapes. เธอซื้อองุ่นมา Orange สะกด O R A N G E แปลว่า ส้ม Do you want an orange? คุณอยากได้ส้มไหม Carrot สะกด C A R R O T แปลว่าแครอท Rabbits love carrot. กระต่ายชอบแครอท Rice สะกด R I C E แปลว่า ข้าว We eat rice every day. เรากินข้าวทุกวัน Soup สะกด S O U P แปลว่า ซุป The soup smells good. กลิ่นซุปหอมมาก Meat สะกด M E A T แปลว่า เนื้อ I don't eat meat. ฉันไม่กินเนื้อสัตว์ Fish สะกด F I S H แปลว่า ปลา They are cooking fish. พวกเขากำลังทำปลากิน Chicken สะกด C H I C K E N แปลว่า ไก่ Fried chicken is delicious. ไก่ทอดอร่อยมาก Cup สะกด C U P แปลว่า ถ้วย I drink tea from a cup. ฉันดื่มชาจากถ้วย Plate สะกด P L A T E แปลว่า จาน Put the food on the plate. วางอาหารลงในจาน Spoon สะกด S P O O N แปลว่า ช้อน Use a spoon to eat soup. ใช้ช้อนกินซุป Fork สะกด F O R K แปลว่า ส้อม She eats salad with a fork. เธอกินสลัดด้วยส้อม Knife สะกด K N I F E แปลว่า มีด Be careful with the knife. ระวังมีดด้วยนะ Kitchen สะกด K I T C H E N แปลว่า ห้องครัว He is in the kitchen. เขาอยู่ในห้องครัว Bathroom สะกด B A T H R O O M แปลว่า ห้องน้ำ The bathroom is very clean. ห้องน้ำสะอาดมาก Living room สะกด L I V I N G R O O M แปลว่า ห้องนั่งเล่น We watch T V in the living room. พวกเราดูทีวีในห้องนั่งเล่น Bedroom สะกด B E D R O O M แปลว่า ห้องนอน My bedroom is cozy. ห้องนอนของฉันอบอุ่น Window สะกด W I N D O W แปลว่า หน้าต่าง The wind comes through the window. ลมพัดเข้ามาทางหน้าต่าง Curtain สะกด C U R T A I N แปลว่าผ้าม่าน Close the curtain, please. ช่วยปิดผ้าม่านหน่อย Floor สะกด F L O R แปลว่า พื้น The floor is cold. พื้นเย็นมาก Ceiling สะกด C E I L I N G แปลว่า เพดาน There is a fan on the ceiling. มีพัดลมติดอยู่บนเพดาน Wall สะกด W A L แปลว่า กำแพง The wall is white. กำแพงเป็นสีขาว Fan สะกด F A N แปลว่า พัดลม Turn on the fan. เปิดพัดลมหน่อย T V สะกด T V แปลว่า โทรทัศน์ Let's watch T V together. มาดูทีวีด้วยกัน Remote สะกด R E M O T E แปลว่า remote Where is the remote? Remote อยู่ไหน Phone สะกด P H O N แปลว่า โทรศัพท์ Answer the phone, please. รับโทรศัพท์หน่อย Computer สะกด C O M P U T E R แปลว่า คอมพิวเตอร์ I use a computer for work. ฉันใช้คอมพิวเตอร์ทำงาน Mouse สะกด M O U S E แปลว่า mouse Click with the mouse. คลิกด้วยเมาส์ Keyboard สะกด K E Y B O A R D แปลว่า แป้นพิมพ์ Type on the keyboard. พิมพ์บนแป้นพิมพ์ Bag สะกด B A G แปลว่า กระเป๋า This is my school bag. นี่คือกระเป๋าไปโรงเรียนของฉัน
สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับคำศัพท์ง่ายๆ ที่เรานำมาฝากกัน หวังว่าคำศัพท์เหล่านี้จะช่วยเติมคลังคำในหัวของทุกคนให้แน่นขึ้นอีกนิด และทำให้การเรียนรู้ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องสนุกและไม่เครียดจนเกินไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบ หวังว่าคืนนี้จะเป็นอีกค่ำคืนที่ทุกคนได้นอนหลับอย่างสบาย ฝันดีและตื่นมาพร้อมพลังดีๆ ในวันพรุ่งนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ราตรีสวัสดิ์ครับ